แซงแช็กแมงแสงสีม่วงพี่น้องที่รักของดาวเคราะห์โลก ฉันคือนักบุญเจอเมนหรือแซงแซกแมง การได้อยู่ที่นี่ในเวลานี้ทำให้จิตใจของฉันมีความสุขมาก รังสีไวโอเลตสีม่วงกำลังปฏิบัติการอย่างเต็มกำลังบนโลกในเวลานี้ มีความจำเป็นต้องกำจัดแปลงร่างทุกสิ่งที่เป็นลบที่โลกไกอากำลังชำระล้าง โลกไกอากำลังทำหน้าที่ในส่วนของเธอ โดยผ่านกระบวนการขึ้นสู่สวรรค์และชำระล้างจุดต่างๆบนโลก มันง่ายสำหรับคุณที่จะเข้าใจอะไรทำให้เกิดการทำความสะอาดแม้แต่น้ำในบ้านของคุณ ดังนั้นองค์ประกอบนี้จึงออกฤทธิ์อย่างเข้มข้นบนโลกในขณะนี้ การทำความสะอาดกำจัดและแปลงร่างจำนวนมากที่ต้องชำระล้างและแปลงสภาพ มันขึ้นอยู่กับคุณแต่ละคนที่จะร่วมมือกับกระบวนการทั้งหมดนี้ แล้วทำยังไงนะหรือ โดยการรักษาร่างกายของคุณให้สะอาด โดยการทำให้ร่างกายของคุณตื่นตัวในการเปล่งแสงสีม่วงออกมา ไม่ฉันไม่ได้บอกว่ารังสีไวโอเลตสีม่วงฝังอยู่ในพวกคุณแต่ละคน ฉันเพียงแนะนำให้คุณใช้ธาตุน้ำทุกครั้งที่ทำได้เพื่อทำงานร่วมกับรังสีไวโอเลต โดยในระหว่างที่คุณอาบน้ำระหว่างที่คุณแช่ตัวในมหาสมุทร ระหว่างที่คุณอาบน้ำน้ำตก หรือระหว่างที่คุณอาบน้ำฝน เมื่อใดก็ตามที่น้ำสัมผัสร่างกายของคุณ ให้ใส่รังสีสีม่วงไวโอเลตเรย์ของฉันลงไป ด้วยวิธีนี้การกระทำต่อร่างกายและร่างกายที่บอบบางของคุณจะเกิดขึ้น ไม่มีคำอธิษฐานหรือคำพูดใดที่จะพูดโดยเฉพาะ ใช้หัวใจของคุณนาทีนี้เรียกร้องให้ใช้หัวใจให้คุณส่งคำของ่ายๆให้ฉันสั่งให้เปลวไฟสีม่วง violet ray violet flame ของฉันทำงานเมื่อคุณใช้น้ำมันจะแปลงทุกสิ่งรอบตัวคุณให้เป็นความรักและแสงสว่าง และเติมเต็มร่างกายของคุณด้วยรังสีไวโอเลตของฉัน ไม่น้ำไม่สามารถดับไฟได้เพราะเปลวไฟเหล่านี้บอบบาง พวกเขามาจากโลกไกอามาจากใจกลางดาวเคราะห์โลกดวงนี้ พวกเขาจะห่อหุ้มคุณเมื่อคุณร้องขอ เมื่อคุณหยิบน้ำหนึ่งแก้วให้ทำเช่นเดียวกันใส่น้ำนั้นด้วยรังสีสีม่วงหรือ violet ray ของฉัน แค่ส่งคำของ่ายๆให้ฉันเติมน้ำนั้นด้วยรังสีสีม่วงไวโอเลต ในขณะที่คุณดื่มน้ำนั้นทุกโมเลกุลของน้ำนั้นจะทำหน้าที่กับเซลล์ของคุณด้วย การเปลี่ยนทุกสิ่งให้เป็นความรักและแสงสว่าง เป็นเรื่องน่าทึ่งที่คุณไม่สามารถเข้าใจได้ว่าคุณมีพลังแค่ไหน และคุณสามารถมีส่วนร่วมในกระบวนการทั้งหมดได้มากเพียงใด ด้วยการกระทำเล็กๆน้อยๆ คุณสามารถมีส่วนสำคัญได้ หากแต่ละสิ่งมีชีวิตเปล่งแสงสีม่วงออกไปเล็กน้อย แสงนั้นก็จะแปลงร่างทุกสิ่งรอบตัว มันมีพลังมันไม่ได้มีขนาดเท่าร่างกายของคุณเพียงอย่างเดียว เพราะทันทีที่คุณร้องขอฉันจะขยายมันตามสัดส่วนของแสงสว่างในหัวใจของคุณ ดังนั้นหากคุณเปล่งแสงออกมามาก มั่นใจได้ว่าคุณจะเปล่งแสงสีม่วงออกมาได้มากเช่นกัน หากคุณยังไม่พร้อมเต็มที่และไม่แผ่แสงมากนัก ไม่เป็นไรคุณจะแผ่ควอนตัมที่จำเป็นสำหรับโลก พวกคุณแต่ละคนกำลังทำในส่วนของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆ หรือส่วนสำคัญก็ตามแต่ละคนทำสิ่งที่พวกเขาสามารถทำได้เพื่อโลกนี้ พี่น้องทั้งหลายอย่ากลัวสิ่งใดเลยทุกสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นหรือจะเกิดขึ้นล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางไม่ต้องกลัวอะไรไม่ต้องกังวลกับผู้ที่ประสบปัญหาในเวลานี้มันเป็นการเลือกของจิตวิญญาณที่ต้องได้รับการเคารพตามเจตจำนงเสรีอิสระของแต่ละบุคคลและมันถูกเคารพ หลายคนกำลังเก็บเกี่ยวสิ่งที่พวกเขาหว่านในชาติที่แล้วทั้งความเจ็บปวดความทุกข์ทรมานและสงครามหลายคนเข้าร่วมในสงครามที่น่าสยดสยองในสมัยก่อนและตอนนี้ได้รับพลังงานทั้งหมดที่พวกเขาปล่อยออกมากลับคืนมาไม่มีอะไรมากไปไม่น้อยไปทุกอย่างอยู่ในสัดส่วนที่ถูกต้อง ดังนั้นอย่าเสียใจกับใครเลยให้คุณมุ่งเน้นไปที่เส้นทางของคุณเองมุ่งเน้นไปที่การเดินทางของคุณเองอุปสรรคทุกอย่างที่คุณต้องเผชิญหรือเอาชนะจะเป็นโอกาสในการวิวัฒนาการดังนั้นจงมุ่งความสนใจสติปัญญาและความปรารถนาทั้งหมดของคุณไปที่การเอาชนะอุปสรรคนั้นรับรองชัยชนะและวิวัฒนาการของคุณ เราทุกคนอยู่ที่นี่เราแต่ละคนไม่เพียงแต่ being หรือสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่างที่คุณคุ้นเคยเท่านั้นเรามีมากมายนับไม่ถ้วนและทุกคนก็มีส่วนร่วมอย่างแข็งขันบนโลกใบนี้ในขณะนี้นี่ไม่ใช่ดาวเคราะห์ดวงเล็กแต่มันมีประชากรจำนวนมากดังนั้นทุกอย่างจะต้องกว้างขวางและมากมายเพื่อที่เราจะได้ดำเนินการกับคุณแต่ละคนได้แทบจะเป็นรายบุคคล นี่คือพลังอันยิ่งใหญ่ที่ถูกนำมาใช้บนโลกใบนี้สิ่งมีชีวิตทุกดวงที่อยู่ในอีกมิติหนึ่งที่ช่วยเหลือในกระบวนการนี้คือการดูแลสิ่งมีชีวิตกลุ่มเล็กๆบนโลกใบนี้สิ่งนี้ช่วยให้กระบวนการทั้งหมดเป็นไปตามที่คาดไว้เช่นเดียวกับที่วางแผนไว้ แม้ว่าหลายท่านจะคิดว่าไม่มีอะไรคืบหน้าและในทางกลับกันสิ่งต่างๆกำลังถดถอยผมรับรองกับคุณได้เลยว่าจะไม่เป็นเช่นนั้นทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างที่ควรจะเป็นแต่ละคนกำลังเก็บเกี่ยวสิ่งที่พวกเขาหว่านไม่ว่าในชีวิตนี้หรือในชีวิตอื่นไม่มีอะไรจะไม่มีใครสังเกตเห็น เราสามารถควบคุมทุกสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ได้หากบางครั้งสิ่งต่างๆใช้เวลานานขึ้นก็ควรหลีกเลี่ยงไม่ให้คุณต้องตกอยู่ในอันตราย ความชั่วร้ายยังคงมีอยู่บนโลกของคุณและมันกำลังทำหน้าที่อย่างเต็มที่ที่เหลืออยู่ดังนั้นเราจึงเร่งไม่ได้เราไม่สามารถเร่งได้เราต้องปล่อยให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นอย่างช้าๆเพื่อที่เราจะได้ล้อมศัตรูไว้ภายในพื้นที่ที่ปลอดภัยอย่างสมบูรณ์และนั่นคือสิ่งที่กำลังทำอยู่ เราไม่รีบร้อนเพราะทุกสิ่งเกิดขึ้นตามที่พระผู้สร้างหรือพระเจ้าพระบิดามารดากำหนดไว้ไม่มีอะไรล่าช้าจนถึงตอนนี้เราสามารถช่วยให้คุณปลอดภัยได้แต่น่าเสียดายที่การตัดสินใจบางอย่างขึ้นอยู่กับชาวโลกนี้หลายคนยอมจำนนต่อความกลัวนี่เป็นอารมณ์ที่อันตรายซึ่งเสริมความชั่วร้ายแต่เรากำลังดำเนินการต่อต้านมันเช่นกัน หลายอย่างอาจยังคงเกิดขึ้นอันเป็นผลมาจากสิ่งที่คุณปล่อยออกมาแต่ฉันรับประกันหรือค่อนข้างจะรับประกันว่าจะไม่มีอะไรทำให้กระบวนการล่าช้าดังนั้นมันขึ้นอยู่กับพวกคุณแต่ละคนแล้วที่จะไม่ยอมรับความกลัวนี้หากยอมรับคลื่นลูกนี้อาจถูกกลืนกินและเราจะทำอะไรไม่ได้เชื่อสิเชื่อสิ ให้คุณมุ่งความสนใจไปที่เส้นทางของตัวเองลืมสิ่งรอบข้างคุณจะต้องเตรียมพร้อมทุกวันอย่างต่อเนื่องเพื่อเอาชนะทุกอุปสรรคอย่าลืมขอความช่วยเหลือจากใครก็ตามที่คุณต้องการเราอยู่ที่นี่เสมอเราห่างกันเพียงความคิดเราห่างกันเพียงชั่วจังหวะหัวใจผ่านวาเนียโรดริเกสแปลโดยบูสเดย์